ปลาที่หาทานยากมากๆในประเทศไทย ปลาสำลีน้ำลึก
ปลาสำลีน้ำลึก Deep Sea Kampachi หรือที่รู้จักกันในชื่อฮาราโมซิในภาษาญี่ปุ่น เป็นปลาทะเลที่มีเนื้อสีขาวถึงชมพูอ่อน และมีรสชาติอ่อนโยนแต่กลมกล่อม เนื้อปลามีความแน่นและมันในระดับพอดี ทำให้เป็นที่นิยมในเมนูอาหารญี่ปุ่น เช่น ซาชิมิ ซูชิ หรือย่างเกลือ รวมถึงเมนูฟิวชั่นต่างๆ ลักษณะเด่น มีเนื้อที่ละเอียดนุ่ม และไขมันแทรกเล็กน้อย รสชาติสดชื่น หวานธรรมชาติ เหมาะสำหรับการปรุงอาหารแบบดิบ raw และสุก ปลาชนิดนี้มักอาศัยอยู่ในน่านน้ำลึก และน้ำที่ใสสะอาด ทำให้มีคุณภาพสูง และถือเป็นหนึ่งในวัตถุดิบพรีเมียมที่นิยมใช้ในร้านอาหารระดับสูงทั่วโลก เนื่องจากปลาสำลีน้ำลึกอาศัยอยู่ในน้ำลึก การจับปลาชนิดนี้มักต้องใช้เบ็ดตกปลา ทำให้ไม่ค่อยพบเห็นในท้องตลาดทั่วไปในประเทศไทย สำหรับผู้ที่สนใจวิธีการแล่ปลาสำลีน้ำลึกเพื่อทำซาชิมิ สามารถรับชมวิดีโอนี้เพื่อศึกษาเพิ่มเติม
Peak Beach Bar and Restaurant นั่งชิลจิบเบียร์ชมวิวทะเล สวยงามวิวทะเลสวยงาม ชมวิวกินซาซิมิปลาไทย ซาซิมิปลาไทย ที่พีคมีซาซิมิปลาไทย
จับปลาทะเลมาแล่เป็นซาซิมิ จิ้มโชยุและราดด้วยวาซาบิ ชวนเพื่อนพ้องมาทานอาหารที่นี่ ส่วนลด 5%เพียงท่านเช็คอินที่นี่
Peak Beach Bar and Restaurant นั่งชิลจิบเบียร์ชมวิวทะเล สวยงามวิวทะเลสวยงาม ชมวิวกินซาซิมิปลาไทย ซาซิมิปลาไทย ที่พีคมีซาซิมิปลาไทย Peak Beach Bar and Restaurant นั่งชิลจิบเบียร์ชมวิวทะเล สวยงามวิวทะเลสวยงาม ชมวิวกินซาซิมิปลาไทย ซาซิมิปลาไทย ที่พีคมีซาซิมิปลาไทย
จับปลาทะเลมาแล่เป็นซาซิมิ จิ้มโชยุและราดด้วยวาซาบิ ชวนเพื่อนพ้องมาทานอาหารที่นี่ ส่วนลด 5%เพียงท่านเช็คอินที่นี่
พีคบีชบาร์แอนด์รีสอร์ทนั่งชิลจิบเบียร์ชมวิวทะเล สวยงามวิวทะเลสวยงาม ชมวิวกินซาซิมิปลาไทย ซาซิมิปลาไทย ที่พีคมีซาซิมิปลาไทย พีคบีชบาร์แอนด์รีสอร์ทนั่งชิลจิบเบียร์ชมวิวทะเล สวยงามวิวทะเลสวยงาม ชมวิวกินซาซิมิปลาไทย ซาซิมิปลาไทย ที่พีคมีซาซิมิปลาไทย
จับปลาทะเลมาแล่เป็นซาซิมิ จิ้มโชยุและราดด้วยวาซาบิ ชวนเพื่อนพ้องมาทานอาหารที่นี่ ส่วนลด